ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันทำไมก็ไม่รู้นะครับ กับการรีวิวมวยปล้ำฉบับของจริงนะครับ ก็เอ่อวันนี้เป็นข่าวของ AEW Dynamite นะครับ หลังจากที่ผมทำรอไปแล้วก็ มันก็เป็น Dynamite มาต่อนะ ก็พูดกันตรงๆว่าคุณภาพแม่งก็แย่พอๆกับรอนะครับ ในสัปดาห์นี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ คือไหนๆมันก็แย่พอๆกันอะนะ เออ ผมก็คิดว่าเพื่อความเป็นธรรมเนาะ ด่ารอไปแล้วก็ด่า Dynamite บ้าง เออ เพราะว่าแม่งก็ทำให้ผมหงุดหงิดพอๆกับรอ Dynamite ตอนนี้เผลอๆหงุดหงิดกว่าอีก เออ นะครับ ก็วันนี้จะมานั่งรีวิว Dynamite กันนะ ก็เหมือนกับรอนะ มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่แย่ แต่ว่าเรื่องที่แย่มันจะเด่นๆกว่านะครับอ่า Dynamite นะครับ เปิดรายการด้วยคริสเตียนเคจเจอกับดัสตินโรดชิงแชมป์ ที เอ็น ที นะครับ เพราะว่าเอ่อคริสเตียนไปมีปัญหากับดัสตินโรดเมื่อ Collision สัปดาห์ที่แล้วก็มาเจอกันนะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ แม่งก็ปูมาลวกๆกันนะ แล้วก็แมตช์มันก็ก็มีแค่นี้นะครับ เออ แต่ว่าข้อดีหน่อยคือผมว่าแมตช์มันก็สนุกใช้ได้นะครับ คือ คือดูได้ แมตช์ก็สนุกดีอะไรอย่างงี้ แล้วก็คริสเตียนก็ชนะไปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปั๊มๆกันไป แมตช์ก็สนุกสนุกพอดูได้ เนื้อหามันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ก็เป็นมวยปล้ำแบบนี้ครับ AEW ตอนนี้เน้นขายสนุก แล้วก็ไม่เชิญชวนให้ดูอ่ะ เออ คือ คือแมตช์เนี้ยจริงๆเนี่ยคริสเตียนเคจกับดัสตินโรสเนี่ยแม่ง แม่ง แม่ง แม่งดีหลายอย่างเลย คือ อ่า ปูบทมาก็ยังพอที่จะเข้าใจได้ว่าดัสตินโรสฟอร์มดี ไอ้เหี้ย หาคริสเตียนนี่ก็เสือกไป ไปหมั่นไส้เขา เห็นเขาฟอร์มดีหน่อย ก็ไปหมั่นไส้เขา ดัสตินโรสก็เลยท้ามาเจอกัน ก็ท้าๆกันมาทั้งคู่อะ เจอกันว่าใครเจ๋งกว่าก็คริสเตียนชนะนะครับ เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีปัญหา แมตช์ก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ปัญหาของผมเลยคือแม่งไม่น่าดูอ่ะ คือ คือผมถามหน่อยว่าใครอยากดูบ้าง คริสเตียนเคจเจอดัสตินโรส เออ อันเนี้ย เนี่ยเนี่ยคือปัญหาของ ของ Dynamite ที่ผมเห็นชัดเจนเลยคือ มึง มึงไม่ทำให้มันน่าดูอ่ะ เออ เราต้องอย่าลืมว่ามันเป็นแมตช์ชิงแชมป์เนาะ แล้วก็เอาผมพูดคำนี้ว่าถ้าเรามองเนี่ยมุมในมุมเนี่ยของมวยปล้ำของจริงเนี่ยแมตช์ชิงแชมป์เนี่ยมันต้อง ต้องมีความสำคัญเนาะ เออ ต้องได้รับความสำคัญ คือจริงๆแล้วคือแมตช์นี้มันไม่ควรเป็นแมตช์ชิงแชมป์ข้อแรกมันไม่ได้น่าดูขนาดนั้น หรือว่าจริงๆแล้วคริสเตียนก็อาจจะไม่ควรมาเจอกับดัสตินโรสก็ได้ เพราะว่า แมตช์มัน มันไม่น่าดูอ่ะ เออ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะ เออ คือคนดูมวยปล้ำบางทีก็อาจจะชอบคิดว่า เออ เขา book แมตช์อะไรมาให้เราดูก็ได้ แต่ว่าไม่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  เราเป็นคนดูมวยปล้ำเนี่ย คือไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นคนดูมวยปล้ำหรอก เราดูกีฬาเนี่ย เราดูทุกกีฬาเนี่ย เราอยากดูบอล เราก็อยากดูคู่ใหญ่ๆเนาะ เออ หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกแบบมีความน่าสนใจอ่ะ เออ อย่างคริสเตียนเคจกับดัสตินโรสเนี่ย เราต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่มวยปล้ำแบบบิ๊กแมตช์ เออ ไม่ใช่เคนนี่โอเมก้าเจอ เอ็ม เจ เอฟ ที่แบบเอามาประกบกันไม่ต้องปูเนื้อเรื่องแล้วก็แบบโอ้อยากดูอยากดูอยากดูอะไร มันไม่ใช่เนาะ เออ คือเขาปูเนื้อเรื่องมาน้อยไปอ่ะ คือสุดท้ายมันก็ไม่ได้อินอ่ะ ผมก็ไม่ได้อินอ่ะ ว่าแบบดัสตินโรสแม่งก็ชนะมาแค่แมตช์สองแมตช์แล้วกูจะต้องมาอินไหมกับแม่งมาชิง ที เอ็น ที ก็ไม่อยู่แล้ว เออ สุดท้ายมันก็เป็นแมตช์เหมือนแบบ ก็แค่อยากได้แมตช์ดีๆสักแมตช์ แล้วก็เผาเวลาไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย เออ คือ มันเสียเวลาเว้ย เออ ถ้าเราดูมวยปล้ำแบบเป็นแบบ weekly show อะ แมตช์แบบเนี้ยแม่งเสียเวลา เออ แม่ง แม่งเหมือนแบบแมตช์แบบ Ring of Honor อะ คือถ้าให้ผมพูดตรงๆ แมตช์แบบเนี้ย เออ ถ้าคุณจะขายฝีมือแล้วแบบไม่ปูเนื้อเรื่องก็ไปทำใน Ring of Honor เออ ไม่ต้องมาทำใน Dynamite คือผมก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับ กับแมตช์นี้นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้แย่เลยสักอย่างนะ เออ แต่มันแย่ตรงที่มันไม่น่าดูอ่ะ เออ คืออะเทียบกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ได้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เปิดมาเนี่ย sequence แรกสัปดาห์ล่าสุดรอ คือดรูคุยกับโคดี้ เออ ผมพูดในคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่า เอ่อ เปิดมาได้อย่างน่าสนใจ เออ เปิดรายการได้อย่างน่าสนใจ แต่นี่คือเปิดรายการแล้วก็แบบ อ๋อ คริสเตียนเจอ ดัสตี้โรสเหรอ เออ กูต้องดูไหมวะ อะไรเงี้ย ก็รู้อยู่ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าคริสเตียนมันจะต้องชนะเนาะ เออ ซึ่งก็เป็นปัญหาของ AEW คือ ถ้ามึงมี booking เล่าเรื่องมีความใส่ใจกว่านี้หน่อยอ่ะ เออ แมตช์นี้แม่ง แม่งก็จะน่าดู เพราะอย่างที่ผมบอกแมตช์มันก็ไม่ได้แย่ เออ แต่พอมึงเล่าเรื่อง ก็เป็นแบบเนี้ย เออ คือเนื้อเรื่องมันก็มีแค่นั้นแบบแม่งก็แค่ท้ากันอะไรเงี้ย มันก็แบบ มันแบบ เออ มัน มันง่ายไปหน่อยอ่ะ ผมไม่อยากใช้คำว่ามันดูถูกสติปัญญา แต่ว่ามันง่ายไปอ่ะ เออ คือกูไม่ได้อ่อนขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออ นะครับ เอาไปต่อนะครับ ก็ สเวิร์ฟ นะครับ สเวิร์ฟออกมา เอ่อ พูดว่าเขาโฟกัสอยู่ที่เส้นแชมป์โลกอ่ะ AEW เนาะ เขาก็พูดว่าเขามีตาอยู่ทุกที่ เขารู้หมดอะไรเกิดขึ้นนู่นนี่นั่น เขาจับตาดูอยู่ตลอดนะ เส้นแชมป์โลกนะ แล้วก็ อ่ะ ก็คุยกันไปคุยกันมาก็โดนถามเรื่องแฮงแมนนะ สเวิร์ฟมันก็บอกว่า แฮงแมนก็เป็นนักมวยที่เก่งเออจริงๆแล้วชนะมาเยอะแยะโอเมก้าไบอันม็อกซ์ลีย์เออแต่ไม่เคยชนะสเวิร์ฟสติ๊กแลนด์ฮะแน่ก็คือผมสรุปให้เลยว่า promo นี้แม่งไม่มีอะไรมาก แม่งคือมาเขามาเล่าเรื่องว่าเดี๋ยวสเวิร์ฟแม่งต้องไปนอนให้แฮงแมนเออเพราะว่าคือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี promo ของแฮงแมนมาอีกนะครับ แล้วก็จะย้ำ point ตรงนี้อีกเอออันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่เขาเล่านะว่าสเวิร์ฟน่าจะต้องไปนอนให้แฮงแมนนะเอออาจจะอาจจะคือผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้นแหละนะครับเอาไปต่อนะครับก็เป็นเอ่อเทน tag team กับเอ่อออเรนจ์นะครับเบสเฟนเจอโคมันเด tag team กับเพนต้านะครับก็อ่า random random มาอีกแล้วเอาแมตช์มันๆมาอีกแล้วเออคือคือแนวคิด AEW ตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเออก็คือขอให้แมตช์กูมันไว้ก่อนแล้วก็ไป random นักมวยปล้ำมาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันไม่ได้ผิดแต่ว่าแบบมันมักง่ายเออมึงปูบทไหม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เขายังพยายามทำเนื้อเรื่องใส่แบบอะไรอะ The Miz R-Truth เจอไอ้ Judgment Day เลยอะไรเงี้ยเออมึงก็พยายามหน่อยไหม AEW เลิกมักง่ายนะไอ้เหี้ยเออคือแมตช์มันก็สนุกนะครับแมตช์นี้นี่สนุกเลยเออก็ดูจากชื่อนักมวยปล้ำแม่งก็เก่งๆทั้งนั้นอ่ะมันก็ต้องสนุกอยู่แล้วเนาะเออแต่แบบเออคือผมอยากให้มันใส่ใจมากกว่าเนี้ยคือพอมันไม่ใส่ใจผมจะบอกให้ว่าทำไมคือคือคือผมว่าคือจริงๆมันก็เป็นประเด็นนะคุณก็อ่านชื่อคลิปคุณก็จะรู้นะว่าเออเออเพราะแบบนี้ไงคนมันเลยหนีไปดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กันหมดก็เพราะว่ามึงทำมวยปล้ำมันไม่ใส่ใจเออคือสุดท้ายแล้วคุณภาพแมตช์ AEW เนี่ยแค่สองแมตช์แรกเนี่ยแม่งก็เห็นชัดๆแล้วว่าแม่งดีแม่งทำมวยปล้ำคุณภาพดีกว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เยอะแต่ทำไมคนเขาไปดู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กันนะทั้งที่คุณภาพมวยปล้ำ AEW แม่งดีกว่าเยอะก็มึงทำแล้วมึงไม่ใส่ใจนี่ก็ไม่ใส่ใจไป random tag team มาแล้วก็อ่ะก็ต้องชนะอยู่แล้วทีมออเรนจ์นะครับเนี่ยอ่ะแล้วก็เอามาแล้ว point มาแล้วไอโรเดลิกสตองคือปัญหาเลยคือถ้าเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แมตช์นี้มันต้องหาทางเอาเบสเฟนมาตีกับไอ้เหี้ย Undisputed Elite อยู่แล้วก็มันตีกันอยู่โรเดลิกสตองก็พูดตั้งนานแล้วว่าจะมาชิงแชมป์มึงจะไปแต่มึงก็ไปแวะออกเรื่องอะเออทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมึงทำออเรนจ์น่ะ เอาผมพูดเลยว่าทำอะไรได้ มึงทำ Orange เนี่ย tag team กับ Trent เนี่ย แล้วมึงเจอกับไอ้เหี้ย The Kingdom เนี่ย แล้วมึงก็แพ้ได้อยู่แล้ว Orange ก็ให้ Trent โดนกด เพราะว่าเราไม่ใช่ tag team จริงๆ เราสู้ Kingdom ไม่ได้อยู่แล้ว มึงก็แพ้ไป แล้วจบแมตช์ก็ให้เหี้ย Orange มาท้า เอ้ยไม่ใช่ Orange ขออภัยครับ ให้โรเดริกสตองมาท้า เนี่ยแม่งก็แค่นี้ มวยปล้ำเนี่ย ทำดีๆเนี่ย ง่ายๆเนี่ย เล่าเรื่องตรงจุด แม่งแค่นี้เลย แม่งแค่นี้ ไม่เอา เพราะว่าอะไร เพราะกูอยากได้แมตช์ดีๆ ซึ่งแม่งก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าไอ้มึงปล้ำกับ The Kingdom แมตช์แม่งก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่เอา เพราะว่า อ่ะ อยากได้แมตช์ดีๆด้วย แล้วกูก็ คือผมก็ไม่รู้นะ ไอ้เรื่องแม่งไม่ยอมเล่าเรื่องให้มันตรงๆเนี่ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรนักหนา เออ แล้วก็ไม่เอา เออ ทั้งนั้นที่ก็ทำได้ ไม่เอา แล้วก็ให้พวกนี้เปิดตัวมาทีหลัง เออ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มาท้าท้ากัน อ่ะ มาท้าชิงแชมป์ อ่ะ สรุปง่ายๆ อ่ะ อ่ะ ออเรนจ์บอกว่าเจอเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ อ่ะ ไอ้เฮียสตองก็ไม่เอาอีก บอกว่าเดี๋ยวรอเจอนู่นเลย มีนาคม Revolution อีกหกสัปดาห์ โอ้โห หกสัปดาห์ ไอ้เฮีย ผมไม่ต้องด่านะเรื่องนี้ หกสัปดาห์ คนแม่งด่ากันเต็มแล้ว บอกหกสัปดาห์ อือหือ พังแน่นอน ซึ่งผมก็คิดแบบนั้น คือผมไม่มีปัญหานะ มึงจะเจอหกสัปดาห์หลังจากนี้หรือเปล่า ผมไม่มีปัญหาเลย เออ เพราะว่า ม็อกซ์ลีย์ก็เพิ่งท้าชิงแชมป์โลกในนิวเจแปนนู่นเลย เมษายน ผมไม่มีปัญหาเลย แต่ปัญหาเลยคือผมไม่เชื่อใจว่าแม่งจะทำได้ดี อ่ะ นิวเจแปนเนี่ย ม็อกซ์ลีย์บอกว่าจะท้าชิงแชมป์เมษายน ผมไม่ต้องห่วงเลย เพราะนิวเจแปนเขามีคุณภาพ เขาหาวิธีปูไปตรงนั้นได้แน่ๆ เออ แล้วมันเป็นม็อกซ์ลีย์ที่น่าจะไปเจอไนโตะ ซึ่งมันก็น่าดูอยู่แล้ว แต่นี่คือมึงไม่ใช่ม็อกซ์ลีย์เจอไนโตะแล้วหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ มึงคือออเรนจ์แคสซิดี้เจอโรเดริกสตอง คือถามว่ามันน่าดูไหมสำหรับผมมันมันก็น่าดูอยู่แล้ว แต่สำหรับคนทั่วไปมันไม่ได้ขนาดนั้น แน่นอนนะครับ แล้วหกสัปดาห์เนี่ย ผมถามว่าระหว่างทางเนี่ยจะเจอ shit show อะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปถึงแมตช์นั้น ในยุคที่โทนี่ขานแม่งปูบทห่วยแตกขนาดนี้เราก็เห็นกันอยู่ เล่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย เออ โอ้โห ผมไม่ด่าตอนนี้หรอก แต่ถ้ามันเละเทะผมใส่ยับแน่ เออ เพราะมันมีโอกาสจะทำให้ดี คือ คือแค่มึงท้ากัน week เนี่ยแล้วมึงก็บอกว่า week หน้าเจอกันเนี่ย มันๆเนี่ย มึงใส่ไปเลยก็ได้ เออ เนี่ยแล้วผมถามหน่อยว่า ไม่ใช่เส้นอินเตอร์เหรอที่จะต้องเป็น fighting champion แล้วทำไมตอนนี้ต้องไปเจอกันอีกอะหกสัปดาห์อะไรเงี้ย เออ แบบความสำคัญของเข็มขัดเส้นนี้มันไปไหนหมดแล้ววะ เข็มขัดที่ม็อกซ์ลีย์และก็ออเรนจ์เนี่ยเคยป้องกันให้ทุกสัปดาห์ทำไมมันต้องมารอหกสัปดาห์ด้วย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อเพราะว่ามึงแค่อยากจะทำเนื้อเรื่องสักอย่างนะครับ แล้วแม่งก็มีโอกาสออกมาแย่สูงด้วย เออ เพราะว่ามึงเล่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยตอนนี้ AEW นะครับ เออ แต่ก็เพราะว่ามึงทำ คือ คือ คือนี่แหละ คือเหตุผลที่ทำให้ผมว่า เหตุผลที่ผมเขียนชื่อคลิปว่ามึงทำแบบมวยปล้ำแบบนี้คนแม่งก็ ก็ ก็หนีไปดู AEW กันหมดอ่ะ เอ้ย ขออภัยครับ หนีไปดู WWE กันหมดอ่ะ เพราะว่ามันแย่ มันไม่มีความใส่ใจอะ แบบไม่มีความเล่าเรื่องที่แบบนู่นนี่นั่นอ่ะ เออ แบบ AEW นี่มันทำให้ดีนี่แม่งทำได้ง่ายมาก แล้วมันก็ดีมาก แล้วแต่แบบ เออ แม่งก็เป็นสมาคมแบบนี้มาแล้วนะ ห่วยๆ นะครับ เอามาต่อที่ Hangman Page นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ บอกว่า ไม่สนใจ Swerve เออ โฟกัสที่แชมป์โลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮุกหรือซาโมโจนะ จะไปชิงแชมป์โลก ไม่มีใครรักแชมป์โลกเท่าเขาแล้วนะครับ แค่นี้แหละ เออ แต่ว่าประเด็นเรื่องที่ Hangman ไม่เคยชนะ Swerve ก็โดนย้ำในแมตช์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะไปที่ Hangman ชนะ Swerve แน่นอน สักวัน อาจจะก่อน Revolution ก็ได้นะครับ มาแล้วครับ มาถึงหนึ่งใน sequence ที่ผมว่าแม่งเหี้ยที่สุด sequence หนึ่งที่ผมเคยดู จากทั้ง Young Bucks และ AEW แล้วผมกล้าพูดเลยว่า นี่ยังไม่เหี้ยที่สุดในรายการนี้ เออ คือแน่นอนว่าแค่ Young Bucks มันเปลี่ยนกิมมิคมาเนี่ย แม่งก็เหี้ยอยู่แล้วนะครับ เออ คือผมอยากถาม ผมพูดไปแล้วว่าอยากอยากถามจริงๆว่ามึงไปดูอะไรโหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง แล้วก็ให้ Young Bucks มาเปลี่ยนกิมมิคอ่ะ แต่แน่นอนว่าผมยังไม่อยากด่ามากตอนนั้น เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนกิมมิคเพราะอะไรนะครับ อืมจนกระทั่งวันนี้นะครับ แม่งเริ่มพูดมาคำแรกนี่ผมก็เหมือนเหมือนในรูปอ่ะ เออ ตาเหลือกขึ้นแบบไอ้คุณนิโคลัสนะ เพราะอยู่ดี Young Bucks ก็มาโมโห แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ได้โปรดโชว์ respect ด้วยการเรียกชื่อจริงของพวกกูดิ แมทธิวกับนิโคลัส มึงบ้าปะ ไอ้เหี้ย แม่งเหมือนเราเป็นคนน่ะ แล้วเราเดินไปบอกทุกคนว่าอย่าเรียกชื่อเล่น เออ ได้โปรดเรียกชื่อจริงของผมครับ เออ สมมุติคุณชื่อจริงว่าสมศักดิ์ สมมุติแม่งชื่อจริงว่าสมศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อบอย แม่งเดินไปบอกทุกคนว่าห้ามเรียกผมว่าบอย โปรดเรียกผมว่าสมศักดิ์ มึงเป็นบ้าป่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ คือมันไม่ได้เรียกฮีหรือมันอะไร มัน มัน มันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย มันหลอกได้แต่พวกโง่ๆ มันเลอะเทอะ แล้วทำไมอยู่ดีๆวันนี้มึงต้องเลิกเป็นแล้วแมทแอนนิกแจ็คสันเพราะอยากเป็นอะไรนิโคลัสกับแมทธิวเหี้ยเขาไม่โอ้ผมกล้าพูดเลยว่าแม่งแย่ยิ่งกว่าตอนผมดูยังบัคมันเป็นแม็กบัคหรือเจเรมี่บัคที่ ที เอ็น เอ แม่งแย่มากอันนี้นะคือแบบแล้วมันเกี่ยวตรงไหนวะกับไอ้เหี้ยการที่พวกมึงมาเปลี่ยนเป็นชื่อจริงเนี่ยนอกจากแค่ว่าแบบค่ายแม่งแค่อยากเรียกฮีทให้ยังบัคอะแล้วแบบมึงคิดได้แค่เนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งคือหัวควยมากผมไม่อยากใช้ใช้คำหยาบนะแต่แม่งแย่จริงๆเออแม่งแบบโคตรแย่อันเนี้ยเออแล้วมันก็พูดไปสักพักอ่ะสรุปสรุปให้เลยว่าทำไมแม่งเปลี่ยนกิมมิกอ่ะแม่งบอกว่าแม่งเคยเป็นคนเดิมแม่งอยากจะ change the world เออแต่แม่งเห็นความจริงแล้วว่ากูเปลี่ยนไม่ได้เพราะสุดท้ายมันยังมีนักมวยปล้ำเก่าๆเห็นแก่ตัว culture เดิมๆที่เปลี่ยนไปก็คือผมสรุปให้ง่ายกว่าเดิมเลยคือยังบัคมันบอกว่ามันเปลี่ยนกิมมิคเพราะว่า AEW ที่มันจะสร้างเนี่ยเจ๊งเพราะสุดท้าย AEW ก็กลายเป็นสมาคมแบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพราะว่ามีนักมวยปล้ำแบบ ซี เอ็ม Punk อ่ะผมผมสรุปให้เลยแบบ to the core ซึ่งตอนผมฟังมันพูดผมก็คิดว่าอ่ะก็ถูกต้องเออที่มึงพูดเนี่ยถูกหมดเลยแล้วมันแต่แต่ผมคิดต่อว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่พวกมึงมาเป็นโหน่งเท่งนักเลงภูเขาทองวะไอสัตว์ไม่เกี่ยวคือทำไมมึงจะบอกว่าอยู่ดีๆก็วงการมวยปล้ำมันเหี้ยแบบนี้กูก็เลยกลายเป็นคนเหี้ยงี้เหรอใช่เหรอวะนี่คือ AEW มึงต้องสู้สิอะไรเงี้ยเออคือคือแน่นอนว่ามันไม่ใช่ปัญหาของยังบัคนะคือมันไม่ใช่ปัญหาของยังบัคมันไม่ใช่ปัญหาของยังบัคแต่ booker เนี่ยโทนี่ข่านเนี่ยคือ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 ทำไมมึงกลายเป็น W คือคือแน่นอนผมก็ไม่อยากจะพูดว่าแบบทำไมมันกลายเป็น ดับเบิลยู อี ไปแล้วเพราะมันก็เป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปแล้วเออแต่แบบเออคือมึงก็ทำแล้วมวยปล้ำเหี้ยๆคือผมเกลียดมากนะไอ้มวยปล้ำที่แบบคนพูดความจริงแล้วต้องเป็น heel อ่ะไม่จำเป็นไอ้เหี้ย New Japan face ก็พูดความจริงได้ก็ไม่เห็นต้องเป็น heel ก็เป็น face อ่ะทั้งนั้นอ่ะเออหรือ heel พูดความจริงมันก็ได้มันได้หมดอ่ะเออแต่เนี่ยพอมึงเป็นมวยปล้ำอเมริกันคือคนเราอ่ะเรามองเรามองให้นักมวยปล้ำมันเป็นคนเออเราทุกคนอ่ะมันมีความจริงอยู่แล้วแล้วผมคิดว่าคือเรามองกันแบบเป็นธรรมชาติก็เลยคนที่มันพูดความจริงเนี่ยพูดตรงไปตรงมาเนี่ยมันควรจะเป็นคนที่ดีมากกว่าคนที่เหี้ยหรือเปล่าคนที่เหี้ยมันควรจะเป็นคนที่โกหกถูกต้องไหมครับเออแต่ทำไมคนที่พูดถึงความจริงเนี่ยต้องคิดว่าเฮ้ยกูไม่เป็นแล้วคนดีกูเป็นคนเหี้ยดีกว่าเอออะไรวะ แล้วอย่าลืมว่านี่คือ Young Bucks นะครับ นี่คือ All Elite Wrestling อยู่ดีคุณให้หมดว่า Young Bucks ยอมแพ้และ AEW ที่กูสร้างมา กูไปเป็น อี วี พี คนเหี้ยเห็นแก่ตัวคนเดิมดีกว่า ไม่โคตร bullshit อ่ะ คือผมเกลียดมากนะการ present ให้ Young Bucks แม่งดูเป็นคนเหี้ย ผมหงุดหงิดมากเลยนะตอนผมดูอ่ะ แล้วก็ต้องมานั่งดูหน้าเรเน่ทำหน้าแบบหยะแหยงไอ้พวก Young Bucks ไม่เลยเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่โคตร bullshit อ่ะ เออ ผมกล้าพูดเลยนะว่า ถ้าต้องให้ผมมาดู sequence แบบนี้นะ ผมยอมดู R-Truth แม่งไปเฮฮากับไอ้เหี้ย Judgment Day สักสามชั่วโมงอ่ะ ผมยังมีความสุขกว่าเลย นี่ผมพูดตรงๆจากใจไม่ได้ประชดด้วยนะ เพราะมันดีกว่า นี่คือมันไร้สาระ แล้วก็สุดท้ายก็ Young Bucks ก็เป็น heel แบบเอาแต่ใจ อี วี พี อยากออกจากสัมภาษณ์ก็ออกเลย ไม่อยากตอบก็ไม่อยากตอบ อะไรก็อะไรวะ คือทุกอย่างที่มึงทำก็แค่อยากเรียก heat อยากให้คนเกลียด Young Bucks อะไรเงี้ย แล้ว Young Bucks ก็มาบอกก็ที่เจอกับสติง เพราะว่าสติงแม่งเป็นตัวแทนของภาพมวยปล้ำเก่าๆ ถึงแม้ว่าสติงจะไม่ใช่คนแบบนั้น อะไรเนี่ย งงไปหมด งงไปหมด แย่ครับ แย่มาก เออ แบบ ไม่มีอะไรดีเลย sequence นี้ เต็มสิบ ผมให้ลบ ลบห้าร้อยเลยอะ แต่ไม่ยังมีลบห้าแสนอีกไอสัตว์ โชว์เหี้ยนี่ ผมตอบ ก่อนที่ผมจะมาอ่านคลิปนี้ ผมตอบคนในเพจไปว่า ผมให้โชว์นี้ห้าเต็มสิบ โอ้โห ว่าแม่งไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย พอรีวิวไปรีวิวมา เป็นแย่กว่านั้นเยอะมากนะครับ เอามากันต่อนะครับ เออ แม่งควรได้ลบห้าร้อยมาก ไอ้เหี้ยไดนาไมต์โชว์นี้ Bullet Club Gold Bang Bang Gang นะครับ คว้าแชมป์ Ring of Honor Six Man Tag นะครับ เออ คือแม่งมาอีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมวยปล้ำเหมือนแบบ ที เอ็น ที เลย คือมึงท้ากันใน Collision สัปดาห์ก่อน แล้วแม่งก็มาปล้ำใน Dynamite สัปดาห์นี้ คือแบบ คือนี่คือเหตุผลเลยครับทุกคนว่าทำไมคนมันถึงหนีไปดู ดับเบิลยู อี กันหมดตอนนี้ ก็มึงมักง่าย มึงมักง่ายอ่ะ ทั้งทั้งที่แน่นอนแมตช์นี้ก็เป็นอีกแมตช์ที่มวยปล้ำแม่งก็สนุก แต่มึงมักง่าย ปล้ำแบบนี้แม่ง New Japan แม่งก็ป้องกันแชมป์กันทุกสองวันอ่ะ ไอ้เหี้ย ถ้าแบบนั้นอ่ะ Road to วันนี้ ท้าแล้วพรุ่งนี้เจอกันโชว์ต่อไป แล้วมันจะมีคำว่าโชว์ใหญ่เอาไว้ทำไม แบบ ปูอะเนื้อเรื่องอ่ะ ไอ้เหี้ย คือไม่ตลกอะ AEW ทีไอเฮียโรเดริกสตองเนี่ย กับออเรนจ์เนี่ยมึงปูกันมาสักพักแล้วแทนที่มึงจะรีบๆเจอมึงเสือกนู่นเลยเก็บไปเลยหกสัปดาห์เพื่อส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่พร้อมและที่จะเจอกันในสัปดาห์หน้า ส่วนไอ้พวกมวยปล้ำแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยแชมป์เปลี่ยนมือด้วยเนี่ย มึงไม่ปูเลย นะครับเออ คือ สุดท้ายเราเห็นแล้วว่าแมตช์แม่งก็ไม่โดนให้ความสำคัญเนื้อเรื่องแม่งก็ไม่โดนให้ความสำคัญเข็มขัดมันก็ไม่โดนให้ความสำคัญแล้วใครมันจะมาอินใครมันจะมาอยากดูกับ product ของมึงความสำคัญอ่ะคือความสำคัญเนี่ยมันสำคัญนะครับใน Fighting Sport ถูกต้องไหม อ่ะเราไม่ต้องดูเอาเราดูอย่างถ้าอ่ะถ้าสมมุติวันหนึ่ง New Japan แม่ง book เข็มขัดอะไรดีวะ อ่ะไอเข็มขัด Never หกคนเนี่ย ที่โอกาดะทานาอิชิอิแม่งถือเนี่ยแม่ง random ทีมมาเจอ เหมือนช่วงแรกๆที่มันทำอ่ะใครจะแคร์ไหมก็ไม่มี เออแต่ทุกวันนี้เนี่ยคนที่จะไปชิงแชมป์เนี่ยแต่ละทีมเนี่ยแม่งต้องได้กดก่อนทั้งนั้นเออกดอิชิอิบ้างกดทานาบ้างเพื่อที่จะไปชิงแชมป์มันต้องมีการเล่าเรื่องให้สมกับเป็นมวยปล้ำของจริงเออ แต่ไอ้พวกนี้ก็แค่เดินมาท้าเออคือคือคือถ้ามึงอยากให้คู่นี้มันชิงแชมป์มันดุๆหน่อยมึงก็ให้เจไว้ไปกดใครก็ได้ นะไม่ต้องมักง่ายอ่ะเออ คือเสียเวลาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยปูเนื้อเรื่องเพิ่มหน่อยเนี่ยไม่มีใครตายอ่ะไอ้เหี้ย เออ แต่เนี่ยคือสุดท้ายแล้วใครใครอินบ้างผมถามหน่อยใครอินบ้างที่แม่งได้แชมป์เนี่ย Bullet Club Gold นอกจากคนที่แบบแม่งเป็นติ่ง AEW จริงๆใครอินบ้างมวยปล้ำแบบนี้ นะครับ เออแม่ง แย่นะครับ คือสุดท้ายเนี่ยไอ้เหี้ยนี่นี่คือ booking ดีๆของมึงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ booking ดีมวยปล้ำดีๆของมึงอ่ะมันควรได้รับความสนใจมากกว่านี้เว้ยถ้ามึง book ดีเนี่ยคนมาดูเนี่ยคนเขาก็อินเพราะมวยปล้ำมึงมันดีแต่มึงทำมวยปล้ำแบบนี้ใครจะดูผมก็ไม่อยากอยากดูเลยเนี่ย เส้น Never หกคนเนี่ย New Japan เนี่ยเขาเพิ่งทำน่าสนใจขนาดไหนเขาให้ Young Lion เนี่ย เออ มาท้าโอกาดะว่าเดี๋ยวกูจะไปเตะตูดมึงกูจะไปชิงแชมป์มือกับมึง เออนั่นคือสิ่งที่น่าดูแล้วเขาแน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้ให้เจอกันทันทันทีถูกต้องไหมครับเขาก็มีเว้นระยะเวลาอีก เป็นเกือบเดือนเออเพื่อปูเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับ เออ แล้วก็แน่นอนว่าอันนั้นน่ะมันเข้าเนื้อเรื่องด้วยเพราะว่าเนื้อเรื่องของโอกาดะตอนนี้คือเด็กพยายามจะมาท้าโอกาดะซึ่งโอกาดะไม่ชอบเพราะหาว่าเด็กพวกนี้แม่งปีนเกลียวไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนี่ยเห็นไหมมันมีเนื้อเรื่อง เส้น Never หกคนคนมันก็ถึงอยากดูเพราะว่าเราใส่ detail เราใส่เนื้อเรื่องเข้าไปทั้งฝั่งผู้ท้าชิงทั้งฝั่งแชมป์เออ แต่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีมีมีเนื้อเรื่องเหี้ยบ้างไม่มีเพราะแค่มึงอยากทำเนื้อเรื่อง The Acclaim ที่แม่งเป็นแชมป์หกคนอยู่กับ Bullet Club Gold มึงก็คิดแค่นี้ว่างั้นก็เอาแชมป์ tag team หกคนให้ Bullet Club Gold บ้างจะได้ทำเนื้อเรื่องต่อแค่เนี้ยไอ้เหี้ยกูก็ทำได้ใครก็ทำได้ เออ หมาตัวไหนก็ book ได้คิดแค่นี้นะครับเออ แย่นะครับซึ่ง มันมันดีกว่านี้ได้ New Japan ก็ทำให้เห็นนะเออ นี่แย่นะครับเออ คือแบบอันนี้มันไม่ใช่มวยปล้ำของจริงอ่ะมันเป็นมวยปล้ำแบบ มวยปล้ำไม่ใส่ใจอ่ะเออ นะครับ ไม่ดีแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับนี่คือลบห้าแสนลบห้าล้านลบเหี้ยหาก็ลบอ่ะ ไอ้เหี้ยผมบอกเลยผมจะไม่เล่าเหี้ยทั้งนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยผมถามหน่อยว่ากูดูอะไรอยู่คุณมองภาพที่ผมเอาขึ้นแล้วผมถามหน่อยว่านี่คือมวยปล้ำเหรอไอ้สัตว์ กูรู้ว่ากูดูละครบรอดเวย์ในปีหนึ่งเก้าสามศูนย์หรือพวก ภาพยนตร์ขาวดำกากๆสักเรื่องหรือเหี้ยก็ตามนี่คือเหี้ยเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยววิตอนนี้ไม่ยังไม่ทำเลยซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะผมถามหน่อยว่านี่มันมีอะไรที่มันมันมีคำว่ามวยคุณคือคำว่ามวยปล้ำของจริงหรือแม้กระทั่งคำว่ามวยปล้ำก็ได้ไอ้ภาพหน้าจอนี่มันเหมือนคำว่ามวยปล้ำตรงไหนวะ เฮ้ยผมไม่เคยผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่เคยเจอ อะไรเลยที่มันใช้ภาพขาวดำเยอะขนาดนี้จนกระทั่งโทนี่สตอร์มแล้วผมถามหน่อยว่าใครมันทนดูมวยปล้ำที่แม่งตัดภาพขาวดำบ่อยขนาดนี้ได้วะเหี้ยผมดูแล้วผมไม่จะอ้วกอ่ะคือไม่ได้จะอ้วกเพราะคุณภาพมวยปล้ำนะไอ้เหี้ยกูลายตาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำไอ้เหี้ยกูจะอ้วก แล้วแบบ นั่นคือโคตรมวยปล้ำหลอกติ่งนะนี่ นะแล้วแฟน AEW ก็ยังมีหน้ามาด่า ที เอ็น เอ ว่า Ash the Elegant นะครับกิมมิคใหม่ของดาน่าบุ๊กนะ มาก๊อปโทนี่สตอร์มเฮ้ยไม่มีใครอยากก๊อปกิมมิคห่วยๆของมึงหรอก แบบไม่ห่วยอ่ะคือผมไม่เข้าใจว่า ไอ้เหี้ยโทนี่ขานมันดูนี้แล้วมันคิดว่าไอ้นี่มันเป็น product ที่ดีได้ยังไงวะแม่งไม่มีอะไรสักอย่างเลยมวยปล้ำของจริงเนี่ยแม่งไม่มีเลย ไอ้เหี้ย คือคือแน่นอนว่ามันไม่มีมวยปล้ำเหี้ยบนโลกมันทำภาพขาวดำอ่ะ แบบอย่างที่ผมบอก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แม่งยังไม่ทำเลย ตอนนี้อ่ะนะ คืออันนี้เนี่ยแม่งแย่จริงๆผมยอมรับไม่ต้องมวยปล้ำของจริงก็ได้ sport entertainment แม่งยังไม่เป็น sport entertainment เลย นี่แม่งแบบ bullshit อะ bullshit show เหี้ยโอ้แย่แย่แย่ คือแบบ ผมก็ไม่รู้จะด่าทำไมเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแบบ ดูภาพแบบก็รู้แล้วมันมีอะไรเป็นมวยปล้ำของจริงบ้างวะ ไอ้ห่า ผมจะไม่พูดเหี้ยฮะแล้วกับเนื้อเรื่องนี้แม่งโคตรหัวข่วย แม่งแย่มากนะครับ อ่ะจะจบแล้วครับ Dynamite ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วครับ random match ระหว่าง Top Flight กับ Private Party เหมือนเดิมสนุก ไม่มีอะไรเลย จบนะครับ อืม แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ผมก็ไม่มีอะไรจะพูด อ่าไปต่อนะครับ คู่เอกนะครับ โจเจอฮุกนะครับ ก็อ่ะอันนี้ก็ ก็เป็นแมตช์ที่แบบอ่ะเพิ่งจะมี point แมตช์นี้นะครับ ก็เป็นแมตช์ที่แบบฮุกพยายามสู้เต็มที่ คือมันก็สู้โจไม่ได้นะ ก็ฝีมือมันก็คนละระดับอยู่แล้ว มันก็พยายามสู้เต็มที่นะ ก็สู้สู้โดน Muscle Buster นับได้แค่หนึ่งมันก็ทนได้นะ โดน lariat ไปอีกสามทีนะ จนสุดท้ายโดนล็อกคอแล้วก็แพ้ไป แต่ฮุกก็จบแมตช์ก็ยังสู้อยู่นะครับ โดนโจ Muscle Buster ไปอีก เออไม่ก็ยังพยายามจะสู้อีกนะครับ อะไรอย่างนี้ โจก็จะกระทืบไม่เลิกจนสุดท้ายแฮงแมนก็มาช่วยแล้วก็มีสเวิร์ฟโผล่มานะครับ ก็เพิ่งมาดีแค่เนี้ยคู่เอก เออ มี point แค่เนี้ยไอ้เหี้ยนะครับอ่ะแต่ก็ยังดีอ่ะว่ามีคู่เอกอ่ะคือถ้าผมจะไม่ให้ลบห้าร้อยผมก็ให้คะแนนคู่เอกแม่งไว้แต้มนึงอ่ะเออแต่เอาเป็นว่าแม่งจะได้คะแนนเท่าไหร่ก็ช่างแต่คือแม่งเป็นไดนาไมต์ที่แย่จริงนะครับ ก็ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ AEW เออ เห็นภาพเนาะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ มันก็เป็นสมาคมแบบนี้นะ แบบสมาคมที่เป็น sport entertainment แล้วก็ทำมวยปล้ำแบบห่วยๆไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็ สวัสดีครับผม